สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับพรรธน์พลคนรากหญ้าช่องดีมีสาระมีความรู้ทางเลือกของเกษตรกรตัวช่วยเกษตรกรในระยะยาวครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านตาแก้วตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมรถไถดัดแปลงของอีกหนึ่งช่างของจังหวัดน่านนะฮะความจริงผมไม่รู้หรอกนะครับว่าที่นี่มีรถไถดัดแปลงแต่ว่าได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้ใหญ่สันนะฮะที่แนะนำมาว่าอยู่ที่บ้านตาแก้วหมู่หกเนี่ยมีช่างอยู่คนนึงมีฝีมือ เป็นช่างเชื่อมแล้วก็เป็นนักประดิษฐ์นะฮะผมก็เลยมาสอบถามแล้วก็มาเจอเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่ารถไถไทยประดิษฐ์ของ ช่างนะช่างเพชรนะเขาชื่อช่างเพชรพาท่านผู้ชมไปชมนะครับว่ารถไถไทยประดิษฐ์ของช่างช่างเพชรเนี่ยจะเป็นอย่างไรนอกจากรถไถดัดแปลงแล้วยังมีรถสามล้อดัดแปลงด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปที่พรรธน์พลนำเสนอเป็นคลิปที่ดีมีสาระเป็นตัวช่วยให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มีตัวเลือกหลายๆตัวเลือกหลายๆช่างที่พรรธน์พลไปนำเสนอนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พลด้วยนะฮะเพื่อที่จะให้พรรธน์พลคนรากหญ้าได้มีกำลังใจหาคลิปดีๆหาคลิปทุกพื้นที่ในอนูของประเทศไทยนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย
One, two, three, come on!
เขาเขาเขาขายอะไรกันไม่ใช่ป่ะ
เอ่อตอนแรกไปขายยังไม่ใช่แปลงไว้ถ้าว่ามันดีเต็มที่ก็คือ
แปลงไม่ มันมันมันเป็นอย่างนั้น
อันนี้ ขายแล้วก็ลองอยู่แล้ว ไป ก็ไป
สายครับ
ไปที่ครับนะครับ
อ่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมา ครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับช่างเพชรครับโอ้ฮะพอดีได้ข่าวข่าวเนาะก็เลย เสาะหาจนปะบ้านจนได้เลย <laughs> เออ อันนี้รถของช่างเพชรนี่นี่บ้านเนี่ยครับบ้านตาแก้ว
บ้านตาแก้วครับ
เนาะช่างเพชรบ้านตาแก้ว
บ้านตาแก้วครับ ครับ
หมู่ที่สอง
หมู่หก
ตำบลชัย หมู่หกเนาะ
ตำบลชัยฐานครับ
หมู่หก ตำบลชัยฐาน อำเภอเมือง
อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านครับ
อ๋อ ครับตอนตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดน่านอยู่นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะเดี๋ยวให้ช่างเพชรพาดูรอบรถก่อนนะแต่ก่อนที่จะพาไปดูจะสอบถามช่างเพชรก่อนนะครับว่าได้ไอเดียแบบนี้มาจากไหนแล้วเพราะอะไรถึงมาทำแบบนี้ครับช่าง
ก็คืออยากจะทำให้ใช้เนาะก็ครั้งแรกก็เปิด YouTube เปิดอะไรดูก็ทำเห็นตอนแรกก็ทำเห็นเขาทำสามล้อกัน
ครับ
ก็เลยอยากจะลองทำใช้แต่ทำสามล้อผมไม่ work ผมทำไม่ไม่เท่าไหร่
อ่า
ก็เลยพลิกแพลงมาเออลองทำสี่ล้อดู
สามล้อทำแล้วมันทำงานได้ไม่เต็มที่เนาะ
ทำใช่ใช่ใช่เวลาเข้าโค้งปั๊บมันจะเคลื่องเราเราเราแรง
อืม มันไม่ตอบโจทย์ด้วยนะผมว่าเนาะอืม
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เลยมาทำเป็นคันนี้คันนี้ทำมานานหรือยังครับ
อันนี้ทำมาได้เกือบเกือบเป็นปีแล้วครับ
ลองทดสอบไถหรือยัง
ทดสอบไถข้าวครับเกตได้ดันดินได้
อ๋อ เดี๋ยวพาผมไปดูที่ว่ามันโครงโครงอะไรนะโครงเดิมๆของโครงอะไรฮะ
อ่าทะเลทองครับ
ทะเลทองสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่ทะเลทอง
อ๋อเป็นโครงทะเลทองเครื่องนี้เป็นเครื่อง อี ที เก้าห้า เป็น
ครับใช่
รุ่นสตาร์ทมือด้วยอันนี้มาใส่เรามาใส่เอาเองใช่ไหม
แต่ ใส่เองครับดัดแปลงใส่เองทำเองครับ
อ๋อใส่เองด้วย ทำเองหมดทุกอย่างเลย
ครับผม
โอ้นี่ได้คือได้ไอเดียนี่มาดูดูจาก YouTube
YouTube อ่า
อ๋อแล้วเคยดูช่องพัดพลคนลากหญ้าไหม
ก็ภาพคนคนละย่าแหละครับ
เหรอ <laughs> นึกว่านึกว่าไม่เคยเห็น
<laughs> ของดีเลย
นึกว่าไม่เคยดูพัดพลคนลากหญ้า
<laughs> เคยดูเคยดูเคยดู เราอยากทำเราก็ดูเออมันก็โอเคอ่ะเราตอบโจทย์เราได้เยอะช่วยได้เยอะ
<laughs> อ่า
ไปดันดินที่สวนเอยไปทำงานที่ไหนดินที่เขาแคบๆเราก็เอานี่ไปดัน
อืม ก็คืออยากให้อ่าอยากให้ เอฟ ซี นะฟังจากปากของผู้ผลิตเองแล้วก็ทดลองเองทำเองใช้เองแล้วก็ใช้ได้งานได้จริงด้วย
ครับผม ใช้จริงครับ
แต่ถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนเป็นรถไถเดินตามนะคิดว่าจะทำแบบนี้ได้ไหม
แต่ก่อนนะคิดถามว่าจะทำแบบนี้ได้ไหม
ไม่ไม่หมายถึงว่าตอนที่เป็นรถไถเดินตามอยู่จะมาดันอย่างนี้ไถแบบนี้ได้ไหม
ก็คิดคิดอยู่นานเหมือนกัน
คิดนานเหมือนกัน
เออคิดนานเหมือนกันเอ๊ะจะเป็นไปได้ไหมนะจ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 ะทำไงนะ
อ๋อ
อันไหนเอ๊ะเราประกอบยังไงคือต้นขั้วครั้งแรกก็อยากจะทำแบบนี้ก็ต้องไปดูรถไถใหญ่
ครับ
เออดูโครงโครงรถไถใหญ่ก่อน
คือ ดูโครงรถไถใหญ่ดูต้นแบบว่าเขาทำมาแบบไหนอะไรประมาณไหนอ่ะแล้วก็มี
อ่าแล้วก็ดูเออแบบไหนแบบไหนเออ
YouTube ประกอบด้วย
ใช่ใช่ใช่
อืมก็เลยดูใน YouTube หลายๆช่อง ใช้เวลาทำนานไหมครับเนี่ย
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
เนี่ยนะ
อ่าอาทิตย์หนึ่งนะ
ใช้เวลาทำแค่อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวนะ
ใช้งบหมดไปเท่าไหร่
เอ่องบหมดไปเท่าไหร่นะ ก็ ซื้อโครงนั้นมาสองพันกว่าบาท
อ๋ออันนี้เป็นโครงถูกแท้
เอ่อโครงนั้นซื้อซื้อมาสองพันกว่าบาท
นี่นะโครงนี่สองพันกว่าบาท
เออใช่ยางนี่คู่นี้ละพันพันหนึ่ง คู่นี้พันหนึ่ง
อ๋อ มีไหมเนี่ยสองพันกว่าบาทโครงมีไหม
เดี๋ยวนี้อันนี้ซื้อมาสองพันห้านะเออเดี๋ยวนี้ไม่มีละเพราะเขารู้ว่าผมทำแบบนี้ได้
ไม่มี เออ ถ้าไปถามตอนนี้ผมว่าถ้าสองพันห้าผมจะเอาสักสองโครงใส่รถไป
เออ แล้วไอ้ตัวนี้ก็สั่งสั่งสั่งมาสั่งมา
<laughs> อ่าชุด
จาก Lazada
ชุดไฮดรอลิก
เออซื้อไฮดรอลิกตอนแรกเราจะทำเองเอ๊ะ
ชุดไฮ ชุดไฮดรอลิกนี่เท่าไหร่แพงไหม
ยกมือเอ๊ะหมื่นกว่าบาทนะ
หมื่นสามพันห้าร้อย
ใช่ใช่ใช่
ไอตัวนี้มันไอตัวนี้มันเป็นตัวตัวสามกระบอกสามตันนะ
ใช่ใช่ใช่
หมื่นสามพันห้าร้อยแล้วก็อัดสายไฮดรอลิกหมดไปเท่าไหร่
อาสายอาสายไฮดรอลิกนี่หมดไปรู้สึกจะ หลายพันเหมือนกันนะสามสี่พันเหมือนกันนะ
อ๋อ
มาเป็นชุดเลยอ่ะเขามาเป็นชุดให้เราเลยอ่ะ
นี่ สามสิบ รวมตัวนี้ไหม
อันนี้อันนี้ผมทำเอง
อ๋อเป็นแป๊บแป๊บไปทำเอง
นี่ผมทำเอง อ่าแป๊บทำเองต่อเอง
อ๋อตัวนี้สั่งมาเป็นชุดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่มาเป็นชุดเลยผมมาประกอบแล้วก็ตอนหลังมาสายตัวนี้เออเกลียวตัวนี้มันไม่มีขายไง
อ๋อมา อ๋อตัวต่อข้อต่อข้อต่อไม่มีขาย
เออตัวต่อมันจะมีตัวต่อตัวไหนนะผมจำไม่ได้เออตัวต่อผมก็เลยสั่งตัวต่อมาอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ
มาใส่
มันจะมีตัวต่อนี่มีสองตัวแล้วก็มี
ใช่ใช่ใช่
ปั๊มไฮดรอลิกตัวตัวล่างตัวล่าง
ใช่ใช่ ตัวล่าง
ครับแล้วก็เป็นตัวแฮนด์วาล์ว
ใช่ครับ
นี่ตัวแฮนด์วาล์วตัวเนี้ย ตัวต่อส่วนมากจะหายาก
หายากครับไอ้ตัวนี้
เพราะว่าถ้าเป็นของจีนอันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อกัญญาพัฒน์เนาะ
อันนี้อันนี้ตัวไหนนะผมจำไม่ได้ไอ้ตัวนี้มา
ไอตัวตัว ปั๊มแฮนด์วาล์วตัวนี้
จะมีตัวหนึ่งนะผมจำไม่ได้แล้วตัวไหนไม่รู้ผมจำ
อืม
แต่สายนี้ผมมามาเออเขามาให้เรียบร้อยเลยผมสั่ง
อันนี้อะไรนะก๊อกน้ำเลย
ไอ้นี่ก๊อกน้ำ เราดัดแปลงเอาคือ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 ไอ้เกลียวมันเข้ากันได้พอดีไงเราไปหาซื้อแล้วมันไม่มี
<laughs> แล้วแปลง อ๋อ อ๋อ
ตอนแรกเราเอาพลาสติกใส่แล้วมันตัวนี้ไปโดนแล้วมันหัก
ความจริงต้องหางปลาไหลนะตัวนี้เนาะ
ใช่มันจะเป็นหาอะไรเงี้ยสวมเข้าอย่างงี้แต่ผมผมใช้ใช้พลาสติกแต่มัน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 ไม่
อ่าใช่เป็นหางปลาไหล
work ผมว่าเออใช้ก๊อกนี่โอเคกว่า
ไม่ work เพราะพลาสติกมันไม่ work เพราะว่ามัน
มันเข้าได้เลย
ถึงแม้ว่ามันไม่ใช้แรงดันเยอะเท่าไหร่นะตัวนี้
น้ำมันตีกลับ
น้ำมันมันตีกลับอืมไอ้ตัวนี้ตัวนี้ที่มันจะใช้แรงดันไอ้ตัวนั้นเป็นสายกันกลับเฉยๆดูระบบพัดระบบเขาช่างนี่ตัวอะไรเนี่ยคันเร่ง
นี่นี่นี่ ก็ นี่คันเร่งยังไม่ได้พลิกแพลงอะไรมากนี่คือเหยียบเบรกก็ทั่วไป
คันเร่งอ๋อ อ๋อตัวในเบรกทั่วไปคือเบรกเบรกเบรกในอ๋อรุ่นนี้เป็นเบรกในฮะ
เบรกใน เบรกในตัวนี้เป็นเบรกใน
อ่าตัวนี้เป็นรุ่นเบรกในก็คือ ทั่วๆไปคืออ่าเหยียบ
เหยียบก็หยุด
เหยียบปุ๊บสายพานมันหย่อน
หยุดเลย
แล้วก็พร้อมเวลาเดียวกันมันดึงเบรกในให้เบรกด้วยมันก็เลยหยุด อืม
เราจะทำเพิ่มอีกนี้ก็คือเวลาติดโคลนหนักๆเราจะเอาตัวนี้ออกเราก็จะ ใช้ลูกตุ้มกัดดันตัวนี้อีกทีนึงให้มันแรงขึ้น
อ่ามันจะแรงขึ้นเหรอ
แรงขึ้นคือคือคือสายตอนนี้สายพานมันวิ่งอย่างนี้ก็คือมันปกติ
ครับ
แต่อย่างนี้มันแรงไหมมันแรงอยู่แล้วแต่ถ้าหากเรากดลงถ้ามันติดลมแล้วกดลงปั๊บเครื่องก็จะพุ่งกระฉุยไปอีกที
เหรอ มันมันไม่กำลังไม่ตกนะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกมันก็จะพุ่งไปเลยเพราะวันนั้นลองลองลองไปไถนาดูแล้ว
เหรอ อ๋อ เอ๊ะวันนี้ถ้าเกิดรีวิวเสร็จนี่ ทดลองถ่ายตรงไหนได้มั้งให้โชว์โชว์
ก็ก็จะเป็นผานหัวหมูเนาะใส่เนาะ
เนาะอาผ่านหัวหมูก็ได้แต่ขอให้ให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่าเห็นแบบนี้แล้วทำได้จริงไม่ได้โม้นะทำได้จริงดันเนี่ยก็ดันได้ถ่ายเนี่ยก็ต้องถ่ายได้
ดัน เดี๋ยวไปถ่ายไปด้านนู้นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้านนู้น
เนาะ เดี๋ยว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 ใส่ผ่านแล้วก็ไปโชว์ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันสักหน่อยได้ข่าวว่าตอนคันนี้มีคนมาขอซื้อแล้ว
ใช่ครับขอซื้อโครง
ขอซื้อเฉพาะโครงเครื่องไม่ให้
เครื่องไม่ให้
ก็ยกให้เขาไปเลยเครื่องนี่ไม่กี่บาท <laughs>
โอ้ไม่ได้
<laughs> เครื่องเฉพาะตัวนี้ตัวใหม่นี่น่าจะประมาณสี่พัน
อันนี้อันนี้ชุดนี้
สี่พันหรือเปล่าตัวใหม่เนี่ย
หมดไปเจ็ดพันกว่าบาท
อ่า
อ่าตัวใหม่
ไฟวินนี่ทำไงเนี่ยเราทำเองป่ะ
ไฟวินแล้วก็เราก็เข้าลงกลึง
ให้ให้ลงให้ลงกลึงกลึงไฟวินเนาะ
อ่าอ่าอ่ากลึงไฟวินใส่
อ่า
ตัวแรกจะทำเองมันมันไม่ได้มันต้องใช้เครื่องกลึงกลึงให้เข้าหน้าแปลนตัวนี้ให้เสมอไม่โผล่ไม่ได้ มันต้องเสมอกับหน้าแปลนตัวนี้
เอ้าตัวนี้มันไม่ทำไมมันไม่เข้าไม่เข้าอ๋อมันเตะมันเตะอ๋อ
อ๋อมันยิงมามันยิงมันเตะมา
อ๋อมันยิงมาเตะเอา
มันเตะปุ๊บ
อ๋อมันไม่ได้ติดตลอดเวลาใช่ไหม
เออนี่มันมาถ้าเราเปิดสวิตช์นี้
ปั๊บ
ปุ๊บมันก็จะ
อ๋อ
มันจะเตะออกมาอย่างนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า ในไฟมันไม่พอ
อ๋อมันมันผมนึกว่าเอ๊ะเรามันจะไปสตาร์ทได้ยังไงมันห่างอย่างเงี้ย
มันจะห่างนี้ก่อนมันจะห่างนี้ก่อนเสร็จปั๊บเวลาทำงานปั๊บตัวนี้จะยิงออก
อ๋อ
จะยิงออกมอเตอร์อยู่ตัวนี้ตอนนี้ยิง
เสร็จปุ๊บมันก็จะวิ่งกลับเข้าไปเหมือนเดิม
วิ่งกลับเข้าเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นสปริง
มันไม่เพราะไอ้ตัวนี้มันจะหมุนตลอดเวลา
ใช่ใช่มันจะเป็นสปริง
ครับ
เวลาปั๊บไฟเข้าปั๊บก็จะดีดออกเวลาไม่ไฟไม่เข้าปั๊บก็จะตีกลับ
อ๋อ ครับ เออผมก็กำลังรู้ทั้งทั้งที่ผมก็ไปถ่ายมาหลายคันแล้วผมก็ผมก็ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่นะว่าไอ้ตัวนี้ผมตอนแรกผมนึกว่ามันจะอยู่กับกันตลอด
อืมไม่ไม่ไม่เหมือนรถยนต์อ่ะรถยนต์
อยู่แบบ คือมันทำ อ่ามันทำหน้าที่สตาร์ทติดปุ๊บมันก็กลับไปอยู่กลับเข้าบ้านของมันอ่าไอ้ตัวนี้ก็หมุนไปทำงานไป
สตาร์ทดับเลย อ่า ใช่ใช่ใช่ ตีหัวเข้าบ้านเลยพวกไง
อ่าตีหัวเข้าบ้าน <laughs> ใช่ใช่ตีหัวเข้าบ้าน รถเป็นมูเล่ทั้งสี่ตัว
อีกสี่ตัวนี่เสริมครับ
ไอ้สี่ร่อง สี่สี่ร่อง
เออ
ไอ้ตัวนี้มาเสริม
เสริมเอาเสริมเอาเสริม
เสริมเพื่อที่จะมาเป็นไดสตาร์ท
ได้ได้ได้ชาร์จได้ชาร์จ
อ่าไดชาร์จไดชาร์จเข้าอ่าแบตเตอรี่อ๋อ
แบตเตอรี่
โอ้โห
ถ้าเป็นไปได้จะใส่ power ด้วย
power ตัวไหนอะ
ระบบ power ของอะไรอ่ะ
โอ้แค่นี้มันก็หลุยแล้ว
ไม่เวลามันตีโค้งมัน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 จะหนักหน่อย
<laughs> เหรอ ใส่ power มันก็ต้องใส่เพิ่มสายพานอีกตัวหนึ่ง
แต่ เพิ่มไฟฟ้าอีกตัวนึงโมเล่อีกตัวนึง
อ๋อ
จะมีโมเล่ โมเล่จะจะอยู่จะอาจจะมีอาจจะวิ่งตัวนี้หาโมเล่อีกตัวนึงแล้วก็เพิ่มโมเล่ตัวนี้สองตัว
อ๋อเพิ่มเพิ่มเยอะก็งงเหมือนกันนะ
งงสิ
<laughs> แล้วนี่ไม่ไม่กลัวว่าจะโดนขาโดนเลย
ไม่โดนครับว่ามันโดนเหล็กตัวนี้
อ๋อ
กั้นเหล็กตัวนี้ไว้ก่อนคือยังยังพูดง่ายยังไม่สำเร็จเต็มร้อยอ่ะคือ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 คนมาถามซื้อก็ไม่ยังไม่อยากขายเพราะเราจะใช้ให้รู้เต็มที่ว่ามันขาดข้องมันยังไงบ้าง
คือ ขา อ๋อ แต่ความจริงนะขายได้นะขายได้เราก็ทำใหม่เพราะเรามีฝีมืออยู่แล้ว
ก็น่าจะซื้อมานั่นไง
อ๋อไอ้ตัวนั้นก็ซื้อมาตัวคัน
ซื้อพร้อมเครื่องตัวนี้
อ๋อโครงนั่นโครงอะไรข้างนอกนะ
ซื้อมาพร้อมเครื่อง เอ่
ทะเลทอง
อ ไอ้ทะเลทองหรืออะไรนะ น่าจะทะเลทองแต่แต่อีกรุ่นนึงมันน่าใช้ดีโครง
อืม ดูระบบเกียร์ระบบเกียร์ก็เอ่อเป็นระบบ
ก็ก็ก็เหมือนเหมือนทั่วไปจะเข้าง่าย
ระบบทั่วๆไปนะอ่าเข้าง่าย
จะเข้าง่ายถ้าเราเอาตึงปั๊บมันเข้าไม่ได้
อ๋อ
ระบบกระแทกมันไม่มี ถ้าเราตึงปั๊บ คือคือคือระบบเนี้ย มันมันยังไง
มาให้ตัวแล้วให้ตัวหน่อยนึง
เออเออเออมันต้องให้ตัวของมัน
อ๋อ อันนี้โอ้โหอันนี้ เอาเป็นของใหม่มาหรือเปล่านะ
เอาใส่เลย ของเก่าของเก่าของเก่า
ตัวนี้ผม ตัวเนี้ยถ้าเป็นระยะยาวผมว่า
ใช้ไม่
ยัง
work นะ
ไม่ไม่ work นะ
ไม่ work ไม่ work
ในระยะยาวไม่ work
ไม่ work
เนี่ย
คือตัวนี้ถ้าใส่ถามว่าใส่อย่างนี้ดีไหมคือมันจะให้ตัวเวลารถดินแข็งถ้าหากเราใส่แบบเฉพาะตัวนี้ผมใส่แขวนลงมาอย่างนี้ทีแล้วมันกระด้างปั๊บดินมันแข็งมันเข้าปั๊บตัวมันกระโดดขึ้นไง
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
ตัวนี้มันกระโดดขึ้น
ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้ปั๊บตัวมันไม่กระโดดไอ้ตัวนี้มันจะมันจะอัดตัวนี้ขึ้นแล้วไฮดรอลิกตัวนี้มันก็จะตีเอง
อืม
อืม
ผมชอบอันนี้มากเลยเนี่ยสายไอ้
ตัวไฮดรอลิก
สายสายไฮดรอลิกเนาะอืมมันสายไฮดรอลิกแข็งเป๊กเลยท่อแป๊บเลยเนาะ
ใช้ท่อแป๊บเลย
ท่อแป๊บเลยไม่ต้องกลัวมันจะรั่ว
ไม่รั่ว
เสียสีไงก็ไม่รั่วแต่ไอ้ตัวเนี้ยนะตอนที่ผมเมื่อสักครู่นั้นนะถ้าถ้าเปลี่ยนได้เอาเฉพาะตัวเนี้ยตัวสปริงมันนะแล้วก็หาเหล็กหาเหล็กอย่างเงี้ยเนี่ยพอเข้าเนี่ยเนี่ย
ไม่รั่วเพราะ เข้าใส่ เออ
เหล็กขนาดนี้นะ
เออใส่
อ่ามันจะมันจะไม่หักอันนี้โอกาสอนาคตอาจจะเผลอ
ตัวนี้มันจะไปก่อน
หลุดไปเลยเนี่ยหลุดจากออกจากเบ้าเลย
ใช่ใช่ ตัวนี้มันจะ
อืม
แต่อันนี้มันมันสำหรับดันดันดันลงข้างล่างแต่ตัวนี้มันจะกด
อ๋อ อ๋อมันกดดันเฉย
กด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 ให้ให้ให้ผานตัวเนี้ยเข้าในดิน
อ่า
ถ้าหากเราเข้าลึกเกิน มันจะแข็งปั๊บมันจะกระดอนขึ้นมา
อ๋อ
กระดอนขึ้นมา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กระเด้งใช่ไหมกระดอนใช่ไหม
กระเด็นกระดอนนั่นแหละอันเดียวกันแหละ
กระดอนนี่มันอยู่ภาคอีสานด้วยนะกระดอน <laughs> อันนี้มันเหนือ <laughs> เป็นช่างช่างเพชรนี่เป็นคนตลกเหมือนกันนะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมเอาอย่างนี้เดี๋ยว ก่อนที่จะไป รีวิวในการทำงานของรถคันนี้ให้ผู้ชมได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ช่างเพชรเนี่ย บอกกับท่านผู้ชม เอฟ ซี หลายๆท่านเลยนะว่าถ้าอยากจะมาทำกับช่างเพชรช่างเพชรรับงานหรือเปล่า
ก็ถ้าไม่ติดงานที่อื่นรับได้ถ้าช่วงว่างงาน
ครับ เรารับรับไว้ก่อนถ้ามีงานมารับไว้ก่อน
คือคืออาชีพผมเออ คือผมงานผมคืองานหลักคืองานทำงานเหล็กอยู่แล้วทำงานเชื่อมงานอะไรอยู่แล้ว
อ๋อ เนี่ยนี่คือบริเวณ ของอาณาจักรของช่างเพชรนะครับเนี่ยต้องบอกว่าอาณาจักรของช่างเพชรนอกจากนั้นนะนอกจากรถไถแล้วยังมียังมีรถสามล้ออีกเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูอีกอีกอีกคลิปหนึ่งนะ <laughs> รถรถมอเตอร์ไซค์ใช้เผาอ่ะมีที่นี่ที่เดียวที่ผมเห็นมานะเอาอันนี้หลวมป่ะ
หลวมครับเวลาวิ่งกระแทกเอาไว้มันจะหลวม
เออ อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวขันเอา ถ้าสมมติว่าคลิปนี้ออกไปแล้ว เอฟ ซี เห็นอยากจะให้ช่างเพชรประกอบให้ผมคิดว่า เอฟ ซี ทางน่านจังหวัดน่านเนี่ยน่าจะมีหลายๆคนเลยที่เห็นรถแบบนี้แล้วอยากจะมีไว้ว่าเจ้าของสักคันหนึ่งราคาแค่นี้
ครับ
ช่างเพชร บอกหมายเลขโทรศัพท์ไปได้เลยนะครับว่าถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะให้ช่างเพชรประดิษฐ์ให้ที่อยู่จังหวัดน่านหรือจังหวัดใกล้เคียง
ครับ
ช่างเพชรประดิษฐ์ให้ได้นะฮะในราคาก็โทรศัพท์สอบถามตามหมายเลขโทรศัพท์เบอร์เบอร์อะไรฮะ
ศูนย์แปดเก้าครับแปดห้าสามสามศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สาม สาม ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลงหมายเลขโทรศัพท์ของช่างเพชรอีกครั้งหนึ่งหน้าจอนะฮะก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะฮะสอบถามช่างเพชรได้นะครับหรือจะมาที่อู่นะฮะอู่ช่างเพชรอยู่ที่บ้านตาแก้วหมู่ที่หก
ครับผม บ้านตาแก้ว หมู่หก ตำบลไชยสถาน
ตำบลชัยสถานอำเภอ
เมืองน่าน
เมืองจังหวัดน่านนั่นเองนะฮะ นะโอเคแต่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการทำงานของรถคันนี้กันเลยฮะ เกิด เอาเดี๋ยวผมจะ เอาตัวนั้นตัวล็อก
ครับ
กันทราย
กันใส่
ตัวล็อกกันทราย
กันขวา เดี๋ยวอยู่ไหนสลับอีกตัวนึง แต่มันติ๊กง่ายพวกเนี้ย
อืม
ดีอ่ะ เดี๋ยวตามย่าให้เลย
โอ้โหครับท่านผู้ชม ขี้ดินพุ่งพูดพูดพูดเลยฮะ นี่นี่ฮะเป็นไง นี่เป็นไงฮะท่านผู้ชมครับการทำงานของรถคันนี้นะถ่ายให้เห็นแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับถ้าชื่นชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็ยัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยสำหรับคลิปนี้ผมพรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างเพชรต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ